ทีมงานกลกระปูมาแล้วนะครับผมทีมงานกลกระปูมาจากบ้านโนนก่อ เป็นยังไงได้หลายบ่ ประยงไหน โอ้โหมีแต่คนได้เต็มคู่ คู่เขียวนี่ของเจ๊ผาแน่นอนนะครับ ของยายลีอันนี้ของประยง
เจ๊ผา
อันนี้เจ๊ผาเหรออันนี้ประยงวงศรี
เออประยงประยง นู่นประยง
อ๋อประยงคู่เหลืองเอาคู่สังฆทานไว้เปล่า
โอ้
ได้เยอะเลยนะครับผม กระปูตัวน้อยแท้
ฮะ
กระปูตัวเล็ก อืม
มันก็ง่ายเลยกู
เนาะ โอ้โห อันนี้ของข้อล่อนะครับผมได้ดูดูต้องทำให้มันฟูๆใช่ไหม โอ้ยเยลีได้เยลีได้เยอะนะเนี่ย อืมเยลีได้แต่ตัวโตๆอ่าสรุปแล้วก็คนละประมาณสองกิโลนะครับ คนละสองกิโล ประยงนี่น่าจะได้สาม
แม่อยู่นี่
ตัวมันใต้
นะครับ อย่าลืมเสียมนะครับ อย่าลืมเสียม อ่า ทุกคน เออ ถือห่อหมากอยู่ก็ยังหลงนะครับผมรู้สึกว่า <laughs> เออ อย่าลืมเสียมเด้ออย่าลืมเสียมอ่าน้ำก็มาส่งนะครับ น้ำน้ำดื่ม น้ำดื่มเลือดสุรินทร์ของเรานะครับ บ้านหนองไผ่
ผมก็เก่าเข้ามาแจกเลย
มาส่ง
นี่พออะไรเข้ามาแจกเลย
อืม
มีตรงงานกับกูบู
แล้วไปพ้นทางไหนมา
บ้านโนนก่อ
ก็
นี่แต่ตัวงาม
เลิกบ่ยาฮะ
ชุดแขนไป
บ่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 
ขายคือมือกระแบง
บ่เขาเขาต้องสังเกตแขนเสียมันเลิกบ่เลิก
ๆเออเปื้อนบ่เออถ้าแขนเสื้อเปื้อน
แสดงว่าบ่เลิก
อืมถ้าแขนเสื้อเปื้อนนี่แสดงว่าสุดสาว
สุดสาวแล้ว
เออ
ก็ไว้แล้วปัก
เออโอ้ย
ไม่ได้กันแค่หน้าเลย
สุดใจขาดดิ้นเลยแล้วเข้ามา
ขาตีหนักจกอะไรเนาะ
หมดแล้ว
เออมันเสือมันจก
คือคือคือ คือบ่เฮ็ดแบบนั้นเอาปูนขาวไปหยอดคือที่เขาไปหยอด ในทะเลเนาะ
โอ้โหเดี๋ยว
หยอดแล้วมันสิเลียนขึ้นมาเลย
เขาครับบ่อยาก
นะครับผม การขุดปูนาวันนี้ก็ได้กันเยอะแยะ
ก็บ่ได้เอากิน บ่ได้ลบมานมเลย
ถังละประมาณสองโลนะครับ คอรอได้ก็คือได้หลายแต่ว่าคอรอฮะ
เออคนรอมันยางยางเดียว
เออคอรอย่างอย่างเดียวได้อย่างหลาย
มันยางมันยาง
เนี่ยตัวใหญ่ๆเนาะ
โอ้ สวยครับผมสวยสวยสวยปูสวยสวย
ใช้ของคนหลอดตัวไหน
นี่ไงของคอรอ
หลายอยู่
อืมคอรอได้หลายครับคอรอได้หลาย
กี่ดิ้นมา
เกียรติ เกียรติ
ไปสอง
นี่ไป
สรุปแล้วได้เยอะครับ เดี๋ยวดองใส่อันนี้ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันครับ การขุดกระปูนาไปขุดที่บ้านโนนก่อตำบลโนน อำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ของเรา
มันก็ได้หลายบ่คนละ
นะครับ
บ่ไปไรกัน
อันนี้คือเซียนบ้านหนองแวงเขานะครับ
ไอ้ของไผ่นี่เยลี่นะ ที่เลยหน่อย